ก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับผมที่คลิปซื้อของ ใน EMP Shop มันแบบ ไม่มีเสียงครับผมนะต้องขออภัยด้วยครับผมโอเคก็ นะผมวันนี้เราก็จะมาสอนใหม่กันเลยครับผมเพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็ลบครับผมโอเค ก็เริ่มด้วยที่EMP Shop ครับผมพิมพ์ไปครับผมว่า EMP Shop ครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้า empshop.net ครับ แล้วก็เลื่อนมาครับผมที่สมัครสมาชิก เป็นสมัครฟรีนะครับผมแล้วก็ใส่ชื่อจริงกับนามสกุลของคุณไปครับผม แล้วก็ใส่ชื่อเล่นตรงนี้ใส่อีเมลตรงนี้แล้วก็Copy อีเมลตรงนี้มาใส่หรือว่าจะพิมพ์ใส่ไอเลยนะครับผม และนี่ผมสร้างรหัสผ่าน นะผมนั่นก็คือการที่แบบรหัสผ่านเนี่ย รหัสผ่านนะครับผม มันเป็นการสร้างรหัสผ่าน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมตอนแรกมันจะเป็นสร้างรหัสผ่านหรือเปล่าแต่ผมไอ้นั่นแต่ผมไปสร้างรหัส ผ่านแล้วครับผม ก็มาบอกกันด้วยครับผมแล้วก็ให้สร้างรหัสสำหรับเข้าเล่นครับผม ไม่ใช่สำหรับเข้านี่ครับผม บัญชีเทพอะไรแบบนี้ครับผมเทพ account อะไรแบบนี้ ก็สร้างรหัสพิมพ์ไปครับผมแต่คุณต้องจำได้ด้วยครับผมแล้วค่อยกรอกรหัสยืนยันอีกครั้งหนึ่ง และให้ใส่ด้วยครับว่าคุณเป็นเพศอะไร แล้วก็ใส่วันเดือนปีด้วยครับผมว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรแล้วก็ปีอะไรครับผมแล้วก็ใส่โทรศัพท์ด้วยครับผมนะ โอเคแล้วหลังจากที่สมัคร Account เสร็จเนี่ย ก็ให้คุณไปที่ Gmail ครับผม นะนี่คือ Gmail ที่ติดต่อผมได้ครับผม นะ โอเคก็ ครับผม โอเคก็นี่ครับผม ก็มายืนยันที่ตรงนี้ครับผมแล้วมันจะขึ้นเข้าหน้าแบบนี้ครับผม โอเคมันจะขึ้นเข้าหน้าตรงนี้ครับผม แล้วก็ เนี่ยครับผม ก็ เราก็สามารถสั่งซื้อสินค้าอะไรก็ได้ครับผมให้คลิกไปที่สินค้าทั้งหมดครับผมเพื่อสะดวกต่อการซื้อครับผม นะ จะซื้อสินค้าอะไรก็ได้ครับผมซื้อพวกตุ๊กตา Minecraft สินค้าลิขสิทธิ์แท้จากโมแจง หรือว่าเป็นซื้อตุ๊กตา special เอลซ่า อะไรแบบนี้ครับผมที่คุณต้องการซื้อผม แล้วก็ซื้อไอดีแท้ไหมครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยครับผม แนะนำให้เป็นโอนะผมต้องขออนุญาตจากพ่อแม่ก่อนนะผมเพราะว่าโอเนี่ยราคาถูกครับผม ก็บอกกับพ่อแม่ให้ดีๆก่อนนะครับว่าถ้าแอบซื้อทูมาเนี่ยก็ต้องเสีย อีกเยอะเลยครับผมเพราะว่าภาษีมันแพงนะ ถ้าเป็นโอเนี่ยก็เสียน้อยครับผมให้เรากดนี่ครับผม แล้วก็หยิบเข้าตะกร้าครับผม แล้วพอหยิบเข้าตะกร้าเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมแนะนำให้เอาเป็นโค้ด อาจผ่านโค้ดฟรีครับผม แล้วก็กดสั่งซื้อนะครับผม เข้าสู่ระบบ นะครับผม เฮดลืมเข้าสู่ระบบครับผม โอเค พอเข้าแบบนี้ครับผม แล้วมันจะให้ ใส่แบบนี้ครับผม และส่วนอีเมลผมก็ต้องเป็นอีเมลของคุณ เบอร์โทรศัพท์ผู้รับ ให้เป็นเบอร์โทรพ่อคุณก็ได้ครับผม รหัสไปรษณีย์ก็ใส่ไปครับผม พวกเลือกจังหวัดอำเภออะไรแบบนี้ ก็เป็นของประเทศไทยนะ โอเคหลังจากคุณใส่เสร็จแล้วนะครับผมก็กดดำเนินการต่อครับผม และนี่ครับผมก็ ถ้าผมกดยืนยันสั่งซื้อครับผม แล้วมันจะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสมบูรณ์ครับผม ตัวอย่าง อย่างนี้ครับผม แล้วก็คือ มันจะให้นะผมชำระเงิน ภายในอะไรแบบนี้ครับผม โอเคต้องชำระเงินก่อนวันนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเขาจะตัดสินค้าคุณออกเลยครับผม แล้วก็ครับผม ID TrueMoney ครับผม นะ ไม่ใช่อะไร สำหรับการชำระเงินที่ TrueMoney ครับผม ก็คือให้ใส่รหัสบัตร TrueMoney ครับผม4หลักครับผมจนกว่าจะครบ1,300ครับผมถึง แล้วก็เอากดเติมไปครับผม เลขออเดอร์ ต้องกดเลขออเดอร์ด้วยครับผม ดูยังไงเลขออเดอร์ตรงนี้ครับผม เป็นเลขออเดอร์ครับผม นะ โอเคก็ ครับผม ส่วนที่ใครคิดที่จะโอนครับผม ให้มาตรงนี้ครับผม แล้วพอโอนเสร็จปุ๊บก็แจ้งชำระเงินอะไรแบบนี้ ก็ติ๊กธนาคารที่คุณโอนไปครับผม แล้วก็จำนวนเงิน เวลาชั่วโมงครับผมมันจะมีบอกอยู่ในนั้นนะครับผม แล้วก็กดนี่ครับผม ผมก็เลือกรายการนะผมว่า สั่งซื้อ อันไหนครับผม ถ้าสมมติสั่งซื้อนี้ครับผม จะขึ้นเป็นเงิน1,000 บาทอะไรแบบนี้ครับผม แล้วก็กดที่แจ้งชำระเงินนะผม แต่ก็คือถ้าอยากให้ดีครับผม ให้ใส่ตรงนี้ด้วยครับผม เป็นหลักฐานการโอนครับผม แต่ผมใส่ ไม่ใส่ครับผม ถ้าใส่ได้นะ จะได้ไอดีแท้เร็วขึ้น นะผม ถ้าใครอยาก ได้ไอดีแท้เร็วครับผม แต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเขาหาเองได้ครับผม โอเค ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม โอเค ก็อย่าลืมไปสมัครกันล่ะนะครับผม โอเค จะได้จอยดีแท้แอมานะผม โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ